คุณผู้หญิงครับ ซื้อของอะไรไหมครับ เห็นมายืน อยากเตรียมอาวุธอะไรไหมเรามีบริการนะครับผม หืมปากบอเลย
มีค่ะ
อะไรนะ
ไม่มีค่ะ
ไม่อยากเตรียมอาวุธหรือว่าไม่มีตังค์หรือว่ายังไง
ไม่มีเงินค่ะ
แล้วเอาไม่อยากมีอาวุธหรอแล้วอยากตีอะไรไหมล่ะ แฟนไปไหนให้แฟนเอาเอาเงินมาให้
ขอถามหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ ยินดียินดี
ของเกาะคืออะไรเหรอคะ
ของเกาะคือการที่เราไปปีนเกาะครับ แล้วมันอยู่ข้างบนนะมันเป็นเกาะสวรรค์นะ
มันคือพวกคริสตัลหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่เอ่อมันคือ
ครับได้ครับพี่ชาย
ใช่ครับ มันคือไม้สวรรค์กับคริสตัลสวรรค์นะครับ
ที่เขาบอกว่าของเกาะก็คือสองอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่หนูมีเหรอ
ใช่ค่ะมีอ่ะอยากขายค่ะ
มีแล้ว
แปดหกแปดหกครับแปดสิบหก
หมายถึงว่าไปขึ้นมาได้เหรอหรือว่ายังไงครับ
ได้จากเวลาทำ quest ค่ะ
อ๋อ ได้จากเวลาทำ quest เออแล้วเอาไปเอางี้ไปรวมมากับแฟนก่อนไหมแล้วก็มาขาย เดี๋ยวพี่รับซื้อให้
ก็ไม่มีแฟนค่ะ แต่ว่ารวมกับเพื่อนได้ค่ะ
เพื่อนคนไหนครับ
ไหน
เพื่อนก็หลายคนนะคะ
หรอ มีเพื่อนหลายคนเลยเหรอ
ไม่ไม่
ใช่ค่ะ
ไปส่งที่ไหน
เออเอางี้พี่ซื้อหนูคนเดียวก่อนก็ได้ก่อนก็ได้ เอามาขายพี่มามีกี่ชุดครับ
ชุดหนึ่งต้องมีกี่อันคะ อย่างละเท่าไหร่คะ
อย่าง แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ดูให้ มันใส่ได้ร้อยอันอ่ะ มันจุได้ร้อยอันของเกาะมาเดี๋ยวพี่ถามคนในแก๊งให้ น้องครับ พี่ถามหน่อยครับว่าของเกาะชุดหนึ่งเขากี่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 อันนะครับ อย่างละกี่อัน
อย่างละห้าสิบ
พี่ตีครับ
ครับ
พี่ตี
หนูขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
ได้นะแน่นนู
พี่ตีรับรับพิซซ่าตอนไหนเนี่ยพี่
อยา
ไอ้ไอ้ไอ้นายไม่ได้มางานใช่ไหม
ใช่ มันตามไปแล้ว
ขายไปสิบเอ็ดขวดละ
อ้าวทำไมผมโดนบินวะ
หมื่นแล้วเนี่ย
โอ้พี่โคเวอร์ตีให้
หลังรี
พี่ตี
ไปถ่าย
ไม่ไม่ถ่ายเลย
โทษทีพี่ขอโทษที
อ้าวหมอ
พี่บินพี่บิน พี่บินได้เลยพี่บินได้
ฮะ
หมอยังไม่ได้ใส่เลย
ขายต่อก็ไป
อ้าวทำไมโดนบินวะ
นะตี
รอดูบินจากอะไร พี่ตียิ้มนะ
อ่ะยิ้มนะ ได้เลย
ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ ยินดีมากๆครับมาถ่ายหนูถ่ายรูปกับหนูพี่ตื่นเต้นมากเลย ดูจากขาพี่ได้
พี่ตีจะรับพิซซ่าตอนไหนเนี่ยพี่
ไปไหนก็ไปไปพี่อยู่กับหนูไม่ได้หรอก
ไปแล้ว ไปแล้วเดี๋ยวไปส่งมา
อย่างนี้ก็เข้าทางตีเลย
ครับ
สิไม่มีแฟนตีถนัดนักแหละ
มันอย่างละห้าสิบ
เรื่องแบบนี้ เสียงอย่างนี้
ถึงไหม
ตีสู้ตีชอบพวกสู้มือ
อะไร
แต่อย่าเผลอไปดูกางเกงในน้องเขานะตี
อย่าง อย่างละห้าสิบ
แค่นี้ก็ไม่รู้จะเอาหัวไปซุกที่ไหนแล้วอายเขา
อะไร
มีร้อยหนึ่งค่ะ อย่างละร้อยหนึ่ง
ก็สองชุด ใช่
ซื้อไหมคะ
แล้วชุดละเท่าไหร่ครับ ของเกาะชุดละเท่าไหร่
หนึ่งเหรอถ้าถ้าพี่เป็นคนขายก็ประมาณไหนวะสามหมื่นห้าถึงสี่หมื่นพี่สามหมื่นห้าถึงสี่หมื่นสเกลประมาณนี้
อันนี้มีคนขาย
ชุดละสามหมื่นสามหมื่นห้าครับ
สเกลประมาณนี้เลย
แต่เอาอย่างนี้พี่เพิ่มราคาให้เป็นสามหมื่นแปดละกัน พี่ช่วยซื้อ
ไอไอเคค่ะ เอาเลยไหมคะ
เอาเอาเลยครับ เอาเลย
เลขอะไรคะ
เลขหนึ่งสามหนึ่งหกครับ
เอ้ยเดี๋ยวนะ
ทำ quest บอร์ดได้ของเกาะวันนึงได้สี่สิบ
ก่อนไหมคะ
อะไรนะ
ถ้าทำ quest บอร์ด
โอนเงินให้ก่อนไหมคะ
ไม่พี่เร็วๆมันพี่จะโกงหนูได้ยังไงหนูดูชุดพี่สิ
พี่เคยซื้อปูนหนูที่กลาดการแล้ววิ่งแกล้ง
อ๋อหนูเองเหรอหนูเองเหรอไม่คันนี้ไม่โกงแล้ว
แปดแปดหก
พี่ไม่ได้พี่ไม่โกงแล้วเอามา
กับสาวแนะนำอย่างดีกับแก๊งใช้ตีนเขี่ย
อีกอย่างที่รออะไรนะไปแล้วจ้า
ผมหมด ศรัทธาในตัวพี่ลาปลอบผมด้วย ฮือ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 เฮียอะไรกะจะสี่เขาเมียก็มารู้ว่าชอบสี่แต่ก็เป็นที่เป็นทางหน่อย
เดี๋ยวผมจะมาวนสักสี่สิบอ่ะพี่ พี่คิดว่ามันจะได้
สิบพันเหรอ
ไม่ไม่
เราเล่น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 เล่นอะไรเล่นอะไร
เอาพี่ตีเขามาแจ้งความเนี่ย
เล่นอะไร
พี่ตี
จับเลยค่ะคุณตำรวจ
โอ้แจ้งความนั่นเนี่ย
เล่นเร็วๆมันจะโอนไม่ได้
หนึ่งหกสี่สามค่ะหนึ่งหกสี่สาม
ไม่พี่อยากให้หนูจำจำพี่ได้ไง
ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับยินดีครับ ตัวเล็ก
ผมมีไอจีเขานะพี่ตี๋เอาไหมครับ
ฮะ
ตลกเหรอชิโรยาชะ
เออเอออะไรเป็นไอจงไอจีอะไรนี่
เอ้าก็มันมีในโทรศัพท์เนี่ยครับพี่ เอาไว้ติดต่อกัน
ไหน มีด้วยเหรอ
อ๋อ มันชื่อ อ๋อ มันชื่อเอฟแล้วเหรอ
โอ้
โอ้ผมจำผิดพี่
โอ้ย
เออ
หรือพี่เอา Messenger ไหมเอาไว้คุยกัน
ไม่เอาอะมีอะไรมาขายไหมครับในตู้มีอะไรขายอีกไหมครับ มีอะไรขายอีกไหม
คือแบบว่า หนู
หนูเป็นอะไรกับชิโร่เนี่ยเป็นแฟนกันเหรอ
หนูเป็นเพื่อนของแฟนของ
อ๋อโอเค ไม่แต่หนูมีแฟนไหม
แส กลางยังโดนเทปัด
หนูไม่มี
เป๋เหมือนกิ้งก่าเลย
ไม่เชื่อหรอก
เฮ้ยชิโร่เป็นแฟน
ไม่เชื่อหรอก
ของเพื่อนหนู
ไม่เชื่อหรอก มันเชื่อยาก
หนูไม่มีหรอกค่ะ ส่วนพี่อะมี
เขา ไม่
หรอกมั้ง
ไม่เขาบอกอ่ะเขาบอกคนน่ารักมักใจร้ายกันทุกคนอันนี้เรื่องจริง พี่ไม่มี แฟนเฟิร์นอะไรทำไม เอาไงกลับกลับไงนี่
มีรถค่ะ
อ๋อโอเค จะรวยว่างั้นแหละให้ไปส่งเปล่า
ใช่ ให้หนูมีรถค่ะ
เอาพี่ไปด้วยได้เปล่า พี่ไม่มีรถ
พี่ไม่มีรถเหรอคะ
ใช่
กลับเลย ไปไหมคะ
อะไรหุบปากเฮียนี่เฮ้ยรถอะไรอ่ะเอ้ย
คะ
รถอะไรอ่ะ ซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ อย่าบอกที่เอาเงิน
สามแสน
เอาเงินมาโกงคนที่โกงคนอื่นเขาไถ่คนอื่นเขา
ใครโกงไม่ใช่คือมันเป็นรถสี่ประตู ไม่ใช่ค่ะมันเป็นรถสี่ที่นั่งที่ถูกที่สุดแล้วอะคือหนูมีเพื่อนๆที่ต้องขึ้น
เดี๋ยวพอมรึงจี้เขา
รถด้วยกัน
มากๆ เขาก็จะบอกว่ามีคนที่ชอบแล้วแล้วมะรึงก็เศร้า แล้วก็คลานกลับมาหาแชทร้องห่มร้องไห้ แต่สันดานไม่เปลี่ยนเจอเสียงขาวนิดหน่อม
พี่มาให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม ชาติหมาเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ชาตินรก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมหื่นกาม
ครับพี่
โอเค ตรงยาว
อยู่ใกล้ๆ
มันน่าจะเชื่อยากนะคนแบบนี้
เอ้ยหนูว่าพี่
ยังโกหกตำรวจเลยว่าแบบว่าเอ้ยชนชนเลยชนเลยชนเลยชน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 เลยชนเลยชนเลย
พี่ ต้องเลิกนิสัย
พี่พี่อนุญาต
ขึ้นเปล่าขึ้นเปล่า
ไม่ชนนะ
อากาอูโว
เฮ้ยขึ้นเปล่า
ธรรมดา เขาเป็นเด็กเดินผม
โอ้ใช่
ไอชิโร่เขาบอกเขาโสดในเรื่องจริงไหมอ่ะพี่ถามตรงๆเลย
เรื่องจริงครับพี่ชาย
พี่ไม่ค่อยเชื่อ
เรื่องจริงครับพี่ชาย
พี่ไม่ค่อยเชื่อ
ตั้งแต่ชีโรยาชารู้จักหนูมาหนูยังไม่เคยมีแฟนเลยค่ะ
พี่ไม่เชื่อเอ็งเชื่อ
ให้ส่งให้ดูไหมเผื่อเชื่อ
ชิโร่อย่า
ฮะ
พี่ขอ
ไม่ใช่ไม่ถึงว่า Messenger เนี่ยในโทรศัพท์เนี่ย
หนูไปไหนเนี่ย ข้างหลังมันก็มีนะ
นี่ไงนี่ไงตลาดกลาง
ตลาดกลาง ตลาดไหนนี่
ตลาดกลางค่ะ
อ๋อ ได้ยินเป็นตลาดตลาดกลาง
สูงร้อยร้อยห้าสิบมั้งถ้าจำไม่ผิด
อย่าอย่า
โอ้โห อย่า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 นะต่อยนะ รุ่นนี้รุ่นนี้หมัดหนักด้วย
ตัวกระเปียกเดียวพี่ต่อยผมไม่ล้มหรอก
อืมมึงจะบอกมึงตัวใหญ่มาก เอาไปดิครับ รออะไรนะครับหืมหนูชื่ออะไรนะนี่ยังพี่ยังไม่รู้จักชื่อหนูเลยนะ
มีนาค่ะ หนูกำลังคิดอยู่ว่ามันหนูมีอะไรจะขายพี่ค่ะแต่หนูลืมอ่ะ
มี มีนา แล้วก็ไว้เจอกันไงค่อยค่อยเข้ามาหาก็ได้
หนูลืมเพราะว่าพี่วิ่งหนีหนูตอนหนูให้ของอะไรหนูลืมเลยอ่ะ
ไม่ก็ค่อยไปดูในตู้ไงแล้วก็มาขาย เจอข้างหน้าน้องมีนาได้ครับ
โอเค ค่ะ
ครับไม่
เขาประมูลกันในหรือกันนอก
อ่ะ
เฮ้ยเหนื่อยเลยไอ้เฮียอ่ะแชทเป็นอะไร พี่ไม่มีอะไรแชทพี่บอกแล้วพี่ไม่ได้ยุ่งกับผู้หญิงไหนเออ